สินค้าโอทอปของเรานี่แหละไปจัดทำเป็นของขวัญปีใหม่เพื่อที่จะส่งความสุข
ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับได้ ยืนเป็นเกียรติใน
ต่างๆจะเป็นกลุ่มแม่บ้านก็ดีวิสาหกิจชุมชนก็ดีในพื้นที่ของเรานะครับซึ่งมีความ
ที่จำหน่ายก็จะอยู่ที่ทุกอำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอแล้วก็ จะอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายโอท็อปนะครับ เชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทางด้านโน้นด้วยนะครับ ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญส่วนราชการ ได้ หนึ่งครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ตัดริบบิ้นเพื่อเปิดเทศกาลเพื่อของขวัญปีใหม่ปี 2565 ครับผม ครับผม หัวหน้าส่วนราชการได้กรุณาถ่ายภาพแรก มองที่กล้องครับผมมองที่กล้องครับที่จะเลือกซื้อเป็นของฝาก เป็นของขวัญอำนวยความสะดวกให้ท่านสามารถที่จะสั่งได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับมีเริ่ม
ช่วงเทศกาล ขึ้นปีใหม่ 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี่นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราก็ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในยามซึ่งเศรษฐกิจบ้านเรายังไม่กระเตื้องเท่าไหร่นักนะครับ ก็ขอฝากกระเช้าของขวัญปีใหม่นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ ของพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่ง รวบรวมไว้นะครับ ก็จะมีหลายชุดด้วยกัน ในแต่ละชุดก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของ กลุ่มต่างๆ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ กลุ่มอาชีพต่างๆ พูดง่ายๆว่าเป็นกระเช้าโอทอปในพื้นที่มีอยู่ เราจัดทำไว้ทั้งหมด 8 เซตด้วยกันนะครับ เชิญมาเลือกซื้อหากันไปเพื่อที่จะได้ นำไปมอบความสุขให้กับบรรดาผู้ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ จะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือว่าบุคคลใดก็ตามที่ท่านเคารพนับถือในเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ เราซื้อสินค้าซึ่งเป็นผลผลิตของ บุคคลในพื้นที่ของเรา กลุ่มบุคคลนะครับ กลุ่มเกษตรกร หรือว่ากลุ่มอาชีพต่างๆ ในพื้นที่ของเรานะครับ เป็นการ แบ่งปันความสุขให้กับคนที่เรารักนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ดีกว่าที่เราจะไปซื้อของแพงๆ แล้วก็สนนราคาก็ไม่ได้แพงเท่าใดนัก ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับ